ตะโกนให้สุดเสียงว่าพี่หมีเจอแล้วคาเฟ่เปิดใหม่ของชาวตรังรวมเครื่องดื่มหลายสัญชาติ
ร้าน ที่รวบ มา
พร้อมขนมปังโรตีกรอบสังขยา dip ทำเองพร้อมแล้วกด
ทุกคน
save คลิปนี้ไว้เลย
กดกระดิ่งความอร่อย
วันนี้หมีอันจะกินชวนทุกคนมาพบกับร้านชาวคาเฟ่
เป็น
คาเฟ่เปิดใหม่ตกแต่งสไตล์มินิมอล พี่หมีอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าขนมและเครื่องดื่มของร้านนี้เยอะมากๆต้นด้วยตัวนี้เลยปัง
แต่ เริ่ม
dip Family ปังอบและมี
เป็นขนม
dip ให้ทุกคนเลือกตามใจชอบ
หรือจะ
เป็นตัวขนมปังปิ้งใบเตยมะพร้าวอ่อนตีกรอบโอวัลตินลาวา
โรตี
cookie and cream ก็อร่อยมากๆดื่มตรงนี้มัทฉะชิซึโอกะไต้หวันปังตูมตามหรือแม้แต่ชาไทยสไตล์ชาชักชานมอินเดียทุกคนต้องสั่งกาแฟพี่หมีแนะอเมริกาโน่ขี้ชะมดจะลองคาราเมลมัคคิอาโต้ก็ได้นะได้ลองเครื่องดื่มไปเยอะมากๆ
เครื่องดื่ม ชานม และ กา หรือทุกคน พี่หมี
อยากจะบอกทุกคนแบบไม่อวยเลยว่าเครื่องดื่มร้านนี้อร่อยทุกเมนูอิตาเลียนโซดาอย่าเพิ่งน้อยใจไปโซดาแอปเปิลโซดาหรือทีเด็ดต้องนี่
แต่อิตาเลียน เพราะยูสุ
Ocean Fresh ไปแล้วสดชื่นมากๆ
ดื่ม
แถมมีเยลลี่โปะด้านบนมาด้วยลืมไปแน่ที่ร้านมีปังเย็นด้วยนะพี่หมีสั่งชาไต้หวัน
เกือบ
crumble เยอะตัวเนื้อละมุนอร่อยลงตัวขนมปังอบไอ้น้ำสังขยา
หวาน ตัวขนม
dip ทำเองอ่ะอร่อยเลยล่ะไม่หวานเยอะตีกรอบอยากจะบอกว่ากรอบจริงๆที่สำคัญที่ร้านน่ะรีดน้ำมันให้ด้วยปิ้งสั่งได้เลยอร่อยทุกหน้าอยากมาลองความอร่อยของร้านชาวคาเฟ่มากันได้นะที่เส้นตัดใหม่โรบินสันกับร้านมาดามยังไปไม่ถูกทักมาพี่หมีรอตอบนะ
โร และ ท็อป ใคร ก็มา ติด